สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY คลิปนี้ก็ยังอยู่ใน เพลย์ลิสต์ ของทีวีเก่าทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมจะทำซาวด์บาร์จากทีวี LCD เก่านะฮะใช้เป็นโรงหนังย่อมๆเป็นลำโพงพกพาไปกับมือถือก็ได้ครับโดยใช่แล้วล่ะครับวันนี้ผมจะหั่นทีวีอีกแล้วโดยทีวีตัวนี้เนี่ยครับที่ผมจะทำต้องบอกว่ามันเคยผ่านการซ่อมมาแล้วหลายครั้งครับและล่าสุดผมก็ไม่สามารถกู้คืนมันได้แล้วก็เลยถึงเวลาที่จะต้องจากไปอย่างสงบแต่เราสามารถใช้ชุดลำโพงโรงงานนะฮะรวมไปถึง body ของมันตัดเฉพาะส่วน นำมาเป็นซาวด์บาร์ขนาดย่อมๆได้เลยเพราะถ้าขึ้นชื่อว่า Sony แล้วชุดลำโพงเกือบทุกรุ่นนะฮะชื่อชั้นดีกว่าชาวบ้านเขาอย่างแน่นอนครับข้อดีของมันก็คือมันถูกออกแบบและคำนวณจากโรงงาน Sony มาแล้วเรียบร้อยครับว่าการวางตำแหน่งของลำโพงแบบนี้จะออกมาดีที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องถอดลำโพงออกมานะฮะตัดของเก่าที่ดีอยู่แล้วเนี่ยนำออกมาใช้งานเสียดีกว่าครับมาดูวิธีการทำกันเลยครับก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะมาแกะแผงหลังออกนะฮะ เพื่อนๆก็จะเห็นกับลำโพงซ้ายขวา แผงวงจรต่างๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะวงจรออก และตัดในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับนั่นก็คือบริเวณนี้ครับ ถ้าเรานำมันมาประกบกันเนี่ยมันจะเหลือห้องโถงพื้นที่ให้เสียงสะท้อนนะฮะเสียงก้องประมาณแค่นี้เองครับ เราก็ถอดแผงวงจรบางส่วนออกก็จะเหลือแผงวงจรที่ติดกับกระจกเราก็ต้องถอดกระจกออกมาก่อนนะครับเพราะเราไม่สามารถที่จะเลื่อยโดยที่กระจกยังคงติดอยู่กับทีวีได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องพลิกทีวีนะฮะแล้วก็ถอดฝาครอบออก เพื่อนๆก็จะยกจอออกมาได้แล้วล่ะครับ แล้วก็ถอดฝาครอบพลาสติกอีกชั้นหนึ่งออก แล้วก็ถอดแผ่นสะท้อนแสง ถอดกระดาษสะท้อนแสงออก หลังจากนั้นก็งัดเดือยล็อกหลอดไฟนะฮะ เพื่อนๆก็จะถอดชุดหลอดไฟได้ง่ายๆแบบนี้แหละครับ ส่วนหลอดไฟที่เพื่อนๆเห็นควรจะเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะ เพราะอาจจะนำไปใช้ในงาน DIY อื่นๆต่อ หลังจากนั้นก็ถอดเหล็กแท่นยึดออกนะฮะ แล้วก็ถอดลำโพงออกให้เหลือเฉพาะพลาสติกเปล่าๆแบบนี้ แล้วก็บรรเลงตัดออกได้เลยครับ ผมจะใช้เลื่อยเหล็กตัดนำศูนย์ในส่วนที่หนาออกไปก่อน แล้วจึงค่อยใช้เลื่อยลันดานะฮะเลื่อยต่อ เลื่อยจนจะสุดนะฮะ ในส่วนสุดท้ายก็ใช้เลื่อยเหล็กเนี่ยเลื่อยให้ขาดอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ลบคมด้วยกระดาษทรายเบอร์หยาบ แล้วเพื่อนๆก็นำลำโพงทีวี มาใส่ที่เดิมครับ ส่วนในวงจรขยายนั้นผมจะใช้เป็นลำโพงคอมนะที่ใช้ไฟเลี้ยงจากพอร์ต USB 5 โวลต์ที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว ซึ่งมันจะเป็นระบบ Stereo นะครับมีพร้อมทุกอย่าง ทั้งหัวแจ็ค 3.5 มีสาย USB และก็สายลำโพงซ้ายขวาที่ติดมา เพื่อนๆก็แค่ต่อสายลำโพงเข้าไปซ้ายขวาแค่นั้นเองครับที่เหลือก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อย ในส่วนของวอลลุ่ม ก็ให้เพื่อนๆเร่งเกณฑ์ให้สุดไปเลยนะครับเพราะเราจะมาปรับความดังเบาที่มือถือแทน หลังจากนั้นผมก็จะใช้เป็นกระดาษยัดปิดช่องโหว่ต่างๆนะฮะแล้วก็ปิดทับด้วยเทปอีกชั้นหนึ่งเพราะผมไม่อยากให้ลำโพงมันโปร่งโล่งจนเกินไปนะฮะเดี๋ยวเสียงออกมาไม่ดีแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับสำหรับลำโพงซาวด์บาร์จากทีวี LCD เก่าไปรับฟังเสียงกันได้เลยครับ เสียงที่ออกมาผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นเสียงกลางๆครับเหมือนทีวีทั่วไปแต่มันจะชัดเจนกว่าเพราะเราพลิกด้านล่างขึ้นมาฟังด้านบนมันจะปะทะกับหูเราโดยตรงครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
Nice to see you.